จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาทำคลิปพูดถึงละครสืบสวนสอบสวนของทางช่องวันอีกหนึ่งเรื่องนะครับนั่นก็คือเรื่องเนตรมหรรณพนะครับเรื่องนี้นะครับผมมีการปล่อยภาพ fitting ให้ได้เห็นไปตั้งแต่ปลายปี 62 นะครับปัจจุบันเนี่ยก็มีการถ่ายทำกันไปเรื่อยๆนะยังไม่มีอะไรมาอัปเดตมากมายนะครับผมทราบแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นละครแนวสืบสวนสอบสวนเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมอะไรบางอย่างที่ตัวของนางเอกเนี่ยต้องเข้าไปพัวพันนะครับและพระเอกก็จะเข้ามาปกป้องนางเอกนะครับแล้วก็ตามสืบกันว่าใครอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นี้นะครับประมาณนั้นพระนางนะครับได้สนยุกต์นะครับมาประกบคู่กับเอเธอร์เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตนักแสดงที่ร่วมแสดงในเรื่องนี้กันก่อนละกันนะครับและถ้ามีเรื่องย่อมาอ่านให้ฟังเนี่ยเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งละกันนอกเหนือจากสนยุกต์กับเอเธอร์แล้วนะครับคู่รองๆนะครับผมต่อมาก็มีกั้งเดอะสตาร์นะครับซึ่งยังไม่ทราบว่าใครเนี่ยจะมาประกบคู่กับกั้งนะครับผมและอีกหนึ่งคู่นะครับก็เป็นอัคอัครรัตน์นะครับประกบคู่กับแพรวนฤพรกมลนะครับคู่นี้เนี่ยมีการเข้าฉากกันซะส่วนมากคาดว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งคู่ในเรื่องนี้นะครับและนอกเหนือจากนั้นนะครับผมก็ยังมีคุณอาดิรกนะครับยิปซีซึ่งยิปซีเนี่ยน่าจะมารับบทเป็นตัวร้ายซินดี้ศิรินยาครับต่องสาวิตรีลิฟสุพจน์แท็กพรัญยูโออนุชิตรัศมีแขและนักแสดงอีกมากมายนะครับอันนี้เป็นนักแสดงส่วนหนึ่งนะครับผมที่หลุดออกมาจากในภาพ fitting นะครับผมมาให้เราเนี่ยได้เห็นกันซึ่งแต่ละฉากที่ถ่ายทำนะครับค่อนข้างที่จะมีการแต่งกายในการเข้าฉากเนี่ยไปในแนวทางที่จะค่อนข้างที่จะมีฉากแอคชั่นค่อนข้างเยอะนะเรื่องนี้เราคงได้เห็นการตามล่าหาความจริงสืบสวนสอบสวนแล้วก็ต้องมีฉากแอคชั่นในเรื่องด้วยตามสไตล์ของช่องวันนะครับอย่างที่เราเคยได้เห็นกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องฤกษ์สังหารหรืออีกหลายๆเรื่องนะครับก็จะได้เห็นสนยุคเนี่ยกลับมาจับปืนอีกครั้งหนึ่งจะเป็นอย่างไรก็ต้องรอติดตามนะครับผมตอนนี้ก็มีการถ่ายทำกันไปได้เรื่อยๆแล้วนะครับแต่ว่าภาพ fitting เนี่ยออกมาเมื่อปลายปีที่แล้วก็ถ่ายทำมาได้ระยะหนึ่งแล้วแต่ว่ายังไม่ทราบวัน on air นะยังไม่รู้ว่าตอนนี้ถ่ายทำกันไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับวันนี้มาอัปเดตเกี่ยวกับนักแสดงในเรื่องเนตรมหรรณพนะครับยังไงก็ผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะครับฝากกดไลค์ฝาก Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยละกันอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป